เรามาดูลุงซานต้ากันครับ เห็นไหม อ้าว ทำไมลุงไม่เต้นแล้วอ่ะ ลุง ซานต้าเต้นให้ดูหน่อย เต้นแล้วเหรอ นั่นไง ลุงซานต้าเต้นให้ดูแล้ว ออยขอพร ให้ลุงซานต้าให้พ่อให้แม่ออยสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็ให้คนที่ออยรัก แข็งแรงด้วย ลุงซานต้าหยุดเต้นละ ยังไงสวยจังเลยครับ โอ้ ถ่ายตรงนี้มันช่างสวยมากๆดูดิดูดิดูดูออยลงทุน อ่าฮ่า มีกวางด้วยครับ เราก็จะมี ลุงซานต้าตรงนี้ แล้วก็จะมีสโนว์ ตรงนี้จะเป็นทางขึ้นบ้านเรานะ
ตดใส่หน้า
ลุงจะไปละ
ตดจริงเด้
ลุงซานต้าเต้นให้ออยฟังอีกรอบนึง ขอบคุณลุงซานต้าที่เต้นให้ออยดู ลุงซานต้า มาเฝ้ากล่องของขวัญครับ Merry Christmas ลุงซานต้าครับ ไฟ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 นู่น มีไฟด้วย สวย โอ้ยมีดาวด้วย ไปเราจะพา คนไปดูดาวเลย นี่ มีไฟสวยๆมากเลยนะครับ นี่ ดาว ไฟดาวครับ เห็นไหม ไฟดาวสวยมากๆเลย นี่ แล้วก็มีผู้คน ไปมานะครับ วันนี้ออยพาทุกคนมาดูไฟ แล้วเราจะขึ้นบ้านกันแล้ว ตรงนั้นก็ไฟสวย อ๋อ ไฟเป็นกวางด้วยนะ ไฟเป็นรูปกวางด้วยนะ เราจะไปดูไฟแล้ว เฮ้ย
มาถ่ายรูปด้วยกัน
ครับ นี่ สวยมากเลยครับ ดี วันนี้ออยพาทุกคนมา ดูไฟ ก่อนที่เราจะขึ้นบ้านนอนกัน อู้ลุงซานต้า โอเคครับ จะขึ้นบ้านนอนกันแล้ว บายบายแล้ว